เหมือนทุกคนบอกว่าเวลาทำอะไรอย่าเป็นน้ำเต็มแก้วทุกคนพูดเหมือนกันหมดแต่คุณเคยดูไหมว่าน้ำในแก้วคุณบูดหรือเปล่าถ้าน้ำในแก้วคุณบูดต่อไม่เต็มแก้วมันก็ไม่มีประโยชน์ถ้าบูดเราต้องเททิ้งแล้วรับสิ่งใหม่เข้ามาแล้วพัฒนาไปเรื่อยๆนี่คือสิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าวันนี้ขายกล้วยดีแล้วจบมันต้องไปอีกทุกวันนี้ผมทำงานผมมีความสุขมากเลยกล้วยปิ้งธรรมดาทำให้คนรู้สึกอยากกินได้ขนาดนี้เรารู้สึกภูมิใจละ กล้วยมันมีประโยชน์มากแต่คนมองข้ามเรียกเด็กวัยรุ่นกินนี่ใช้หางตามองแล้วบอกขายกล้วยปิ้งเหรอเขาเลิกกินกันแล้วสมัยนี้มันเดียวเอาไปแล้วไม่มีอะไรที่น่าสนใจเราก็เลยเริ่มอยากทำอะไรที่ดึงดูดคนกลุ่มใหม่กลุ่มแนววัยรุ่นมากขึ้นก็เริ่มแล้วเราก็เลยเริ่มการคิดว่าเราจะทำกล้วยยังไงดีให้มันไม่เหมือนชาวบ้านทำเป็นโอวัลตินภูเขาไฟก็คือกล้วยปิ้งภูเขาไฟละใส่โอวัลตินภูเขาไฟราดช็อกโกแลตใส่คอนเฟกต์พอเริ่มทำหน้าที่1ก็มีหน้าที่2มาหน้าที่3มาพอทำไปได้ 2-3 เมนูมีแต่คนบอกว่ามันขายไม่ได้หรอกเพราะกล้วยอ่ะเขาก็กินกล้วยปิ้งเขาจะมากินท็อปปิ้งอะไรเยอะมากมายกล้วยปิ้งคือกล้วยปิ้งรู้สึกว่านั้นต้องทำให้มากขึ้นกว่าเดิม พอมันเริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆคนก็เริ่มกล้าที่กินตอนแรกกินแต่กล้วยปิ้งร้านตาลโตนดใส่มะพร้าวเดียวก็เริ่มแบบใส่เผือกข้าวโพดพอใส่เผือกข้าวโพดเสร็จคราวนี้เริ่มมากินสังขยาใบเตยทุเรียนเมื่อก่อนบอกทุเรียนนี่ไม่เอาเลยนะกล้วยกับทุเรียนไม่เข้ากันปรากฏเป็นหน้าที่ขายดีมากน้ำราดของเรามีทั้งหมดจริงๆมันมี14แบบนะเบสหลักๆคือทำจากน้ำตาลโตนด 100% ทั้งหมดน้ำตาลโตนดถ้ามันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยไม่ต้องผสมอะไรมันอร่อย35 บาททุกหน้าเลยราคาเดียวหมดคือแต่ละหน้าอาจจะได้กำไรน้อยมากหรือบางหน้าแทบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรสิ่งที่ลูกค้าได้กินใน35 บาทลูกค้าตัดสินใจเองว่าแพงหรือถูกบางคนขับมาจากกรุงเทพค่าน้ำมันไปเกือบ1,000 บาทแต่มาซื้อกล้วยไป400 บาท500 บาทนี้เขาบอกค่ากล้วยที่ซื้อถูกกว่าค่าน้ำมันที่ขับมาผมก็ถามลูกค้าว่าทำไมไม่สั่งออนไลน์เขาบอกว่าอยากมาเจอพ่อค้าด้วยมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เขาดูไลฟ์สดแล้วเขาอยากมาเจอตัวจริงแล้วก็พบปะพูดคุยถึงแม้จะได้คุยกันแค่เสี้ยววินาทีก็ยังดี เมื่อก่อนเราขายทุกวันแต่ตอนนี้เราขายอยู่แค่6วันหยุดวันจันทร์นะอังคารพฤหัสเสาร์เราจะขายอยู่ที่ถนนบันไดอิฐทางไปวัดเขาบันไดอิฐตัวเมืองเพชรบุรีพุธศุกร์อาทิตย์จะขายอยู่ตรงนี้เลยหน้าร้านซูชิไหมท่ายางครับขายที่อำเภอท่ายางพุธเปิดขายตั้งแต่5 โมงเย็นจนถึงประมาณ3 ทุ่ม เหมือนทุกคนบอกว่าเวลาทำอะไรอย่าเป็นน้ำเต็มแก้วทุกคนพูดเหมือนกันหมดแต่คุณเคยดูไหมว่าน้ำในแก้วคุณบูดหรือเปล่าถ้าน้ำในแก้วคุณบูดต่อไม่เต็มแก้วมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าพยายามมองตัวเองเสมอว่าวันนี้เราน้ำไม่เต็มแก้วใช่ไหมน้ำที่อยู่ในตัวเรามันบูดหรือเปล่าถ้าบูดเราต้องเททิ้งแล้วรับสิ่งใหม่เข้ามาแล้วพัฒนาไปเรื่อยๆนี่คือสิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าวันนี้ขายกล้วยดีแล้วจบมันต้องไปอีกมันต้องไปเรื่อยๆทุกวันนี้ผมทำงานผมมีความสุขมากเลยเพราะว่าอะไรผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมได้ไม่ใช่แค่เงินนะแต่ผมได้จากรอยยิ้มได้จาก FC ได้จากคนที่มากินแล้วเขาบอกว่าติดตามชอบมากได้กินผมเลยคิดว่ากล้วยปิ้งธรรมดาทำให้คนรู้สึกอยากกินได้ขนาดนี้เรารู้สึกภูมิใจแล้ว ก็ฝากไปด้วยนะครับใครที่สนใจกล้วยปิ้งแนวใหม่นะผมบอกเป็นกล้วยปิ้งแนวใหม่กล้วยปิ้งหน้าทะลัก15หน้าผมว่ากล้าการันตีว่ามีที่เดียวในประเทศไทยไม่ได้บอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเองว่าเป็นยังไงแต่บอกเลยว่าทุกอย่างที่ตั้งใจทำเนี่ยใช้วัตถุดิบดีถ้าผ่านมาท่ายางหรือผ่านมาตัวจังหวัดเพชรบุรีนะครับลองเข้าไปดูหน้าเพจได้ว่าขายที่ไหนวันไหนกี่โมงลองมาชิมกล้วยปิ้งหน้าทะลักกล้วยปิ้งภูเขาไฟนะครับใช้น้ำตาลโตนดแท้ๆสูตรเมืองเพชรครับลองมาชิมกันดูครับ